กับเอาประสบการณ์ชีวิตมาถ่ายทอดสอนน้องๆเนาะ
ครับ มาปรับเปลี่ยนแล้วก็มาถ่ายทอดครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องครับสวัสดีครับวันนี้ โอ้โหมาแต่ไสอีกนะครับเก่งลายพรางสวัสดีน้อง <laughs> ไม่ได้เจอขออนุญาตสัมภาษณ์ขออนุญาตพูดคุยด้วยหน่อย
ได้แล้วฮะ เรื่องอะไรเรื่องครอบครัวใช่ไหม
หลายๆเรื่องราวหลายๆเรื่องราว <laughs> ครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับวันนี้
สวัสดีครับ
เราทั้งสองนี่ครับเรามีความรักเคารพกันมาตลอดนะครับบนเส้นทางการ หลายๆเรื่องราวนะครับก็ต่างคนต่างแอบชื่นชมในบางมุมของชีวิตนะฮะ
ครับ ครับ
และอีกอย่างสำคัญเก่งเขาก็ในฐานะผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็เคยผ่านเรื่องราวอะไร
ครับ
ต่างๆมากมายทุกวันนี้ก็กลับตัวมาเป็นคนดีของสังคม
ครับ ครับ
และก็เอาประสบการณ์ชีวิตมาถ่ายทอดสอนน้องๆเนาะ
ครับ มาปรับเปลี่ยนแล้วก็มาถ่ายทอดครับ
วันนี้มาเที่ยวหรือมาทำอะไรน้อง
มาเที่ยวครับ
อ๋อมาเที่ยวอุบล
พักผ่อนใช่มาเที่ยว
มา
อยากมาเที่ยวอีสาน
เหรอ
มาตะวันแดง
แล้วนี่จุอาหารอีสานเขากินไปเนาะ
ชอบ
เหรอโอ้
ดีฮะดีดีจูดีมากอันนี้ดีครับดีทุกอย่างฮะ
อู้ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
อ้วน
อ้วนเหรอ
พวกกินหนักมากพี่
เหรอ
กินหนักมาก
โอ้ไม่ได้เจอกันหลายปีนะ
ดื่มด้วยแล้วก็กินกับข้าวหนัก
ตัวใหญ่ขึ้นมากอ้วนขึ้นเนาะ
ครับ ตัวใหญ่100 โลฮะ
เหรอ
99.5
99.5แล้ว
ครับอีกจุดห้าก็100 โลไปดิ
พี่ขอคำถามทุกวันนี้อยู่กรุงเทพหรืออยู่ไหน
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพแต่ว่า ไม่ได้อยู่ตัวเมืองผมอยู่ปทุมธานีก็ถือว่ามันเขตติดต่อกรุงเทพแหละฮะปทุมธานีคลองหลวงคลองสองวัดพระธรรมกายฮะนั่นแหละฮะอยู่แถวนั้น
อยู่ปทุม อ๋อแถวๆนั้นและล่าสุดความรักครอบครัวล่าสุดคนสุดที่ละ
ใช่ครับ จบแล้ว
อ้าวจบอีกแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้วตอนนี้จบแล้ว
ที่ว่าโทรเชิญพี่ไปงานแต่งเนี่ยนะ
ใช่นั่นแหละ
เลิกอีกแล้ว
จบแล้ว จบแล้ว
คนนี้มีลูกด้วยกันไหม
มีครับมีลูกตอนนี้ปี4 เดือนแล้ว
อ๋อจบแล้วแล้วลูกอยู่กับเราหรืออยู่เขา
ครับ จบแล้ว ลูกอยู่กับเขาครับแต่ว่าสามารถไปรับมาได้ในช่วงเวลาที่เราคิดถึง
อยู่ อ๋อ อ๋อโอ้โห เก่งนี่ก็มีเรื่องราวที่มันล้มเหลวเรื่องความรักมา story
story เยอะใช่ครับ story เยอะ
เยอะนะ
ครับ
มีอะไรที่อยากจะเล่าให้น้องๆฟังไหมก็ทำไมกับความที่มันทำไมมีแต่เรื่องราวที่มันมีแต่อดีตตั้งแต่น้องเนยที่พี่ไปงานแต่งเนาะ พี่ไปกับไอเนวัดดาว
ครับ
แต่งเนยตอนปีพ.ศ. เท่าไหร่วะ
ประมาณผมว่าน่าประมาณ558 ห้า 56 ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าข้างใน ก่อนเราเข้าข้างใน
56มั้งครับ
56
ประมาณ56
56
ใช่ครับประมาณ10 ปี
10 ปีผมไปงานแต่งเขานะครับตอนนั้นเขาแต่งกับน้องเนยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีลูกเรียนไหมคุณเนย
ไม่มีครับ
หลังจาก
พอออกมาแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีลูก เขาก็มีเราก็มีก็คือมีพร้อมกันเลย
แต่ช่วงหนึ่งช่วงที่เราเข้าไปอยู่ข้างใน
ครับ
ก็มีในช่วงข่าวสมัยนั้นมัน
เยอะ ข่าวเยอะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับคู่ สามีภรรยาทั่วไปแล้วฮะก็มีเรื่องราวเข้ามาเยอะๆแต่ว่าบางทีแล้วอ่ะมันเขาไม่ได้เป็นคนโซเชียลไงเขาไม่ได้อยู่ในโซเชียลทีนี้เวลาเขาเกิดเรื่องเขาทะเลาะกันเขามีปากเสียงกันเขาเลิกกันเขาหย่ากันมันก็ไม่ได้มาดังอยู่ในโซเชียลแบบนี้แต่ของเราเนี่ยเวลามันมีดราม่าพวกนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นในโซเชียลขึ้น feed มันก็บอกว่าเอ้ยทำไมมีเรื่องราวเยอะจังทำไมมีเรื่องราวเยอะจังแต่บางทีแล้วว่าครอบครัวอื่นที่เขาเป็นคู่รักเป็นสามีภรรยากันอาจจะมีเรื่องราวเยอะกว่าเราก็ได้ แต่เขาไม่ได้เป็นคนของโซเชียล แต่เราเนี่ยอยู่ในโซเชียลนะพี่เราต้องรับสถานการณ์แบบที่มันเกิดขึ้นให้ได้
ก็ มีอะไรอยากจะสอนน้องๆไหมที่เขากำลังคบกันรักกัน
แล้วถ้าเรื่องความรักมันสอนกันไม่ได้
ไม่ได้นะ
สอนไม่ได้คือแต่ละครอบครัวแล้วก็แต่ละชีวิตแต่ละคู่เนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างเราเรารู้สึกว่าเราก็ทำดีแล้วอย่างตัวเขาเขารู้สึกว่าเขาก็ทำดีแล้วแต่สุดท้ายแล้วก็สุดทางมันไปด้วยกันไม่ได้ก็คือว่าเราจะต้องแยกกัน แค่นั้นเอง
มันก็ต้องอย่างนั้น
ใช่ครับมันไม่มีใครผิดแล้วก็ไม่มีใครถูกคือต่างคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมาเรื่องที่ดีก็มีเรื่องที่ไม่ดีก็มีทั้งสองคนนะฮะทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงแต่ว่าเราก็ไม่ออกมาพูดฝ่ายหญิงไปเดียวว่าฝ่ายหญิงทำอันนู้นผิดนะอันนี้ผิดนะมันก็มีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีรวมกันอย่างเราเราก็มีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีรวมกันเพราะฉะนั้นแล้วสุดทางหรือว่าปลายทางแล้วเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยก้าวหลังออกมาคนละก้าวแล้วก็ เริ่มต้นใหม่แล้วก็เป็นพ่อที่ดีของลูกได้เป็นแม่ที่ดีของลูกได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับผมว่า
แล้วตอนนี้มีคนใหม่ยัง
ยังครับยังครับยัง
หรือว่าจะมาหาเมียอุบลวะเนี่ยฮะเดี๋ยวจะมาหาอุบล จะมาหาอุบลใช่ไหมเนี่ย แล้วเรื่องธุรกิจเหรอที่ว่าเห็นว่าอะไรไปทำอะไรที่อยู่ที่ไหนนะเปิดร้าน
ดีมากปลาหมึกผม
เห็นล่าสุดไอ้โจยมนินไปเที่ยวหา บอสโจ
พี่โจไปแล้วเขาจะมาเล่น MV เขาบอกว่ารับเล่น MV ไว้พอดีว่าเขาไปเล่นที่งานนั้นพอดีเขาก็เดินมาที่ร้านแล้วเขาก็ชิมน้ำจิ้มชิม
ยังเปิดอยู่ไหมตอนนี้
เปิดอยู่แต่ว่าตอนนั้นน่ะตอนที่พี่โจไปนะฮะเขาไปที่บางปูเป็นงานศาลเจ้าบางปูงานเทกระจาดของศาลเจ้าทีเนี้ยเขาก็ไปเอาวงไปเล่นที่นั่นแล้วเขาก็เลยเดินมาชิมที่ร้านของผมเขาบอกโอเคแล้วก็เลยขอ contact กันไว้ขอไลน์ขอเบอร์ไว้เดี๋ยวเขาจะเอาผมมาไปเล่น MV
เล่น MV
ครับเขาบอกว่ายังรับงาน MV อยู่ไหมผมว่ารับครับ
เราแสดงว่า ชีวิตปกติก็อยู่ในวนเวียนอยู่แถวภาคกลางกรุงเทพแถวนั้นเนาะ
แต่ตอนนี้ หลังจาก วันที่1ไปชีวิตจะวนเวียนอยู่ต่างจังหวัดละภาคอีสานภาคเหนือ
เพราะอะไรมาทำธุรกิจ
เพราะว่าขายปลาหมึก
อ๋อ
ขายปลาหมึกเนี่ยร้านประจำผมอยู่ที่เลียบด่วนแต่ตอนนี้ผมจะรับงานเป็นงานกาชาดนะฮะ
อ๋อ
หลังจากจบ ที่สมุทรปราการแล้ว วันที่1ไปเริ่มที่จันทบุรีแล้วก็หลังจากวันที่10ก็ไปต่อที่ระยอง
เท่ากับว่าเป็นไปตามงานที่เขาจัด
ไปตามงานที่เขาจัดเลย
งาน
ประจำปี
organize พวกนั้นนะ
ใช่ครับโอ้หลายงานยาวเลยมีจันทบุรีมีระยองกลับมาอุตรดิตถ์ มากำแพงเพชร มา นครพนม
เข้าใจละเข้าใจ
แล้วก็สระบุรี
อ่ะแล้วพี่ถามถึงน้องๆเก่าๆพี่หน่อยไอ้เนไปอยู่ไหนทุกวันนี้
ยาวเลย เนไม่รู้ข่าวเลย
เออเน
เนไม่เคยเนไม่ได้ทักมาหาเลยฮะ
เนวัดดาว
ใช่ครับเนไม่ได้ทักมาหาแล้วก็ตั้งแต่ออกมาก็ไม่ได้หา
เนถ้าได้ดูคลิปนี้พี่คิดถึงนะเว้ยไม่ได้เจอนานเลยไม่รู้ข่าวเลยนะ
ไม่เจอเลยครับแต่ว่าพวกเบิร์ด
ยุคนั้นนะยุคเริ่มต้นของ
พวกอะไรยังเจอกันอยู่
เบิร์ดอะไร
ครับเบิร์ดหน้าลายยังเจอกันอยู่ใช่ครับยังเจอ
เลยจึงเจอใช่ไหมเอ้ยแอลออกมายังเหรอ
แอลออกมาแล้วครับแอล
เออแอลมันมีโอกาสเที่ยวอุบลนะแอลโอรสนะ
โอเคแล้วแอลโอเคแล้วครับ
พูดถึงเห็นหน้าพวกเราลายๆคิดถึงไอ้ลูกน้องพี่ไอ้ตงโทมัส
คือ เดี๋ยวนี้ปรับเปลี่ยนหมดแล้ว
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันหมดแล้ว
ปรับเปลี่ยนออกมาใช่ปรับเปลี่ยนออกมาแล้วก็ไม่มีเรื่องเกเรไม่มีเรื่องไม่ดีแล้วครับตอนนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนกันหมดแล้วเพราะว่าบางทีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมันโลกมันเปลี่ยนแล้ว หลายๆคนก็มาเป็นแบบอย่างที่ดีนะ
ครับ
มาเป็นยูทูบเบอร์เพื่อสอนดีๆสิ่งดีๆให้กับวัยรุ่นที่กำลังเติบโตใหม่
ครับ
พี่ก็แอบชื่นชมอยู่หลายๆคนติดต่อพี่มาอย่างหลังพระนครก็เห็นว่าจะโทรหาพี่
ครับ
อะไรโค้กซีโร่พวกนี้ก็จะเข้ามาพบพี่หลายคนนะก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอถึงแม้ว่าเส้นทางชีวิตที่ก่อนหน้านั้นเรามันเดินขนานกัน
ครับ
น้องๆก็ เดินบนอีกเส้นทางหนึ่งพี่โจนี่ก็เดินบนเส้นทางตำรวจ
ครับ ครับ
แต่วันหนึ่งเราก็มาเจอกันด้วยความสุขนะเป็นมิตรภาพที่สวยงาม
ครับ ครับ
ก็น่าจะ เห็นเก่งแล้วก็นึกถึงอดีตด้วยหลายๆเรื่องราวโอ้
หลายๆคดี
หลายๆคดี หลายๆคดีเคยผ่านมือกันมา แต่เก่งตอนนี้เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถามว่าก็
ครับ
ผ่านมาในยุคตั้งแต่ยุคเน็ตไอดอลรุ่นแรกเนาะรุ่นเดียวกัน
ผมยุคหลังเน ผมยุคหลังเนแต่ว่าเป็นยุคเดียวกันนะฮะแต่ว่าเนจะมาก่อนแล้วก็แอลมาก่อน
ของพี่เนี่ยยุคเดียวกับเน ของพี่ยุคเดียวกับเนวัดดาวจอนนี่มือปราบเนวัดดาวแล้วก็นั้นก็มาเก่งลายพราง
อ่าฮะ ครับใช่ครับ
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วยุค Facebook เปิดใหม่
ใช่ครับใช่ครับใช่
ก็มียุคนั้นและทุกวันนี้พี่ก็ยังยืนอยู่บนโลกโซเชียลเหมือนเดิม
ครับ
และที่สำคัญก็เอาสิ่งดีๆมาถ่ายทอดน้องๆผ่านโลกโซเชียล
ครับ ครับ
เช่นกันวันนี้ครับกับผมกับเก่งลายพรางผู้ชายคนนี้ครับ มีหลายๆคนที่เห็นในมุมหลายๆมุมแต่ผมบอกเลยครับในฐานะผมที่เคยคลุกคลีกับเขา จิตใจเขาดีครับ เก่งน้องเก่งคนนี้เขาเป็นคนมีน้ำใจต่อพรรคพวกพี่น้องนะครับ บางคนเห็นรอยสักแล้วก็คิดว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็สักครับผมก็เป็นคนสักเหมือนกันแต่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่หัวใจของแต่ละคนนะครับ จิตใจของเขาจิตใจกับผมณเวลานี้ผมเชื่อไม่แตกต่างกันครับพร้อมที่จะคิดดีทำดีเพื่อแผ่นดินถูกไหมน้องเพื่อชาติ
ครับ ครับ
เพื่อพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเก่งที่มาแวะทานข้าวมาให้กำลังใจมาเที่ยวหาพี่จอนนี่นะครับเห็นน้องโทรมานะครับโทรมาว่าพี่จอนนี่ผมมาเที่ยวอุบลโอเคน้องเขา
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงนะครับก็ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมเรายังรักเคารพกันเหมือนเดิม
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
นะเก่งก็หลายปีจริงๆหลายปีจริงๆที่เรารู้จักกันมางานแต่งเก่งพี่ก็ไปตั้งแต่ปี56นะ
ครับ ครับ
ถึงแม้จะแต่งใหม่ก็จะไปอีกนะ แต่งใหม่ก็จะไปอีกแต่งใหม่ก็จะไปอีก
พักไว้ก่อนนะพักไว้ก่อน
เอาไปก่อนเนาะ
ครับ
เก็บเงินหาเก็บเงินเก็บทองก่อนเนาะเก็บเงินเก็บทองแต่ว่ารอบนี้โอ้อ้วนดูสมบูรณ์ดี
ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่วันนี้ก็คงอยู่เที่ยวตะวันแดงใช่ไหมไม่แน่เดี๋ยวอาจจะตามไป
ครับตะวันแดง ได้ครับตะวันแดงยูบาครับ
ไม่แน่อาจจะ อยู่บานะ ก็ไม่แน่อาจจะตามไปครับก็สุดท้ายนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่เคยผ่านข้างในมาและปัจจุบันออกมาข้างนอกนะครับพี่จอนนี่มือปราบขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนทั่วประเทศที่มีอดีตนะครับที่เคยผ่านประสบการณ์ที่
ครับ
ผิดพลาดนะครับบอกเลยครับทุกวันนี้สังคมพร้อมเปิดต้อนรับสิ่งที่สวยงามต้อนรับน้องๆเสมอ มีโอกาสผ่านมาเยี่ยมมาแวะเวียนให้กำลังใจกันนะครับพี่จอนนี่คนหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ การสักลายนะครับมันคือศิลปะบางครั้งบางคนเขาคงมองว่าเป็นเรื่องที่ ทำให้ดูน่ากลัวน่าเกลียดไม่ใช่ครับสำคัญที่สุดมันอยู่ที่จิตใจนะน้องเนาะ
ครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ